เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่างประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปหนึ่งเก้าห้าห้า บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับอ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะยี่ห้อ sharp นะ sharp รุ่นเดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ข้างหลังนะ พัดลมไฟฟ้ากระแสสลับชนิดตั้งพื้นอ้าวตั้งพื้นนะไม่ใช่ตั้งโต๊ะอ้าวช่างทวีปพูดผิดอีกแล้วนะสิบแปดนิ้วรุ่น พี เจ ขีด เอส แอล หนึ่งแปดหนึ่ง นะหนึ่งแปดหนึ่งขนาดสี่ร้อยห้าสิบมิลลิเมตร นะก็สิบแปดนิ้วนะจะเป็นอาการ เจ้าของบอกว่าหมุนมีเสียงดังนะ หมุนมีเสียงดังนะดังแบบไหน นะนะดังแบบไหนเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะว่าเสียงดังดังแบบไหนนะ อ้าวนะเดี๋ยวช่างทวีปจะเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะมีอาการเสียงดังแบบเจ้าของก็แจ้งไว้ไหมนะเอาเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะเอาช่างทวีปจะกด speed เบอร์หนึ่งแล้วนะเบอร์หนึ่ง เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยทำไมเสียงดังแบบนี้อ่ะหืม เดี๋ยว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 ทำไมมันดังแบบนี้นะ นะเดี๋ยวช่างทวีปกด speed เบอร์หนึ่งสิ กดใหม่นะทำไมมันเสียงดังแบบนี้อ่ะนะ speed เบอร์หนึ่ง อืม นะ ทำไมมันดังเอี๊ยดยังกับเบรกรถเบนซ์เลยนะ <laughs> นะยังกับเสียงเบรกรถเลยนะอ่ะลองเบอร์สองเดี๋ยวเบอร์สองเบอร์สองเป็นไง โอ้ย น่ะ ทำไมมันดังงี้อ่ะนะ เบอร์สามใช่เบอร์สาม อ้ายมันเป็นยังไงเนี่ย เอ๊ะดังน่ากลัวจังอ่ะฮะ โอ้ยดังน่ากลัวจังเลย โอ้ยทำไมมันดังอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างทวีปถอดปลั๊กก่อนนะถอดปลั๊กถอดปลั๊ก นะอย่าเล่นกับไฟฉันนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะปลอดภัยไว้ก่อน โอเคนะพัดลม หมุนมีเสียงดังยังกับเบรกรถเลยนะเอี๊ยดเอี๊ยดนะมันดังมาจากยังไงเนี่ยฮะ นะมันดังได้ยังไงอย่างนี้นะโอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะเสียงดังเอี๊ยดเอี๊ยดนะ เอาล่ะนะต่อไปนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะถอดกระจังนี่ออกนะเนี่ยมันจะมีเข็มขัดล็อกกระจังอยู่นะเราก็ง้างออกมาง้างออกมาเลยนะ โชว์เอาละง้างมาแล้วนะเราก็งัดกระจังออกมานะงัดออกมาแล้วนะแล้วก็งัดซ้ายที ขวาที ซ้ายทีขวาทีนะเดี๋ยวก็ออกนะเดี๋ยวตั้งทวีปจะงัดให้ดูนะ เนี่ยนะงัดออกมา อืมนะแล้วงัดซ้ายทีอืมขวาที อืมนะออกแล้วนี่เห็นไหมออกมาแล้วออกมาแล้วนะ โอ้นี่ฝาจุกครอบไม่มีนะจุกล็อกใบนะ เนี่ยจุกล็อกใบไม่มีจุกล็อกใบไม่มีนะ จุกล็อกใบไม่มี นะ เขาก็ใส่ไม่ถึงไม่ถึงไอ้สลักล็อกใบด้วยนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยใบใบเขาก็ใส่ไม่ถึง ไม่ถึงสลักล็อกใบด้วยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยใบมันเข้าไม่สุดเห็นไหม เนี่ยเข้าไม่สุด เข้าไม่ถึงสลักล็อกใบเห็นไหม อ่า เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสลักล็อกใบนะใบมันเข้าไม่ถึงนะมันไม่ล็อกนะ นะไม่ใบมันเข้าไม่ถึงสลักล็อกใบนะมันก็เลยไม่ล็อกนะก็เลยไม่ล็อก นะจุกล็อกใบก็ไม่มีนะจุกล็อกใบก็ไม่มี อืม อืม นะช่างทวีปถอดถอดใบออกนะ อ้าวนะช่างทวีปถอดใบออกแล้วนะแล้วเดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปใหม่สินะ เอาละนะเอาช่างทวีปเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะเอาเดี๋ยวดูซินะว่าจะเสียงดังอีกไหมนะว่าจะเสียงดังอีกไหม อ้าวช่างทวีปกด speed เบอร์หนึ่งแล้วนะเบอร์หนึ่ง อ้าวนะ ไม่มีเสียงแล้วนะ ไม่มีเสียงแล้วไม่มีเสียงแล้วนะเอาเบอร์สองได้เบอร์สอง เบอร์สองอ่านะ เบอร์สองก็ ไม่มีเสียงนะเอาเบอร์สามได้เบอร์สาม อ่านะนี่เบอร์สามนะ เบอร์สามก็ไม่มีเสียง นะ สาเหตุเกิดจากนะก็สันนิษฐานได้ว่าสาเหตุเกิดจากใบนะ ใบไม่ล็อกนะ ใบไม่มีจุกล็อกแล้วเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงแกนสลักนะเข้าไม่ถึงสลักล็อกใบนะใบหลวมนะเลยมีเสียงดังเอียดเอียด พอช่างทวีปถอดใบออก เงียบเลยนะหมุนเงียบไม่มีเสียงเลยนะไม่มีเสียงเดี๋ยวช่างทวีปจะใส่ใบใหม่นะหาจุกล็อกมาใส่นะ หาจุกล็อกมาใส่แล้วดูซิจะมีเสียงอีกไหมนะ อ้าวแล้วนะช่างทวีปก็ได้เบิกจุกล็อกใบมาใหม่แล้วนะ เดิมเขาไม่มีใส่มานะเดิมไม่มีใส่มาเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใส่จุกไปให้เขานะแล้วเรามาทดสอบกันนะ นะช่างทวีปใส่ใบไปใหม่นะใส่ใบไปใส่ใบไป เอาละนะ ใส่ให้ถึงสลักล็อกใบเลยนะใส่ไปให้ถึงสลักล็อกใบเลย นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใส่จุกล็อกใบไป เอาละ เอาละ นะ โอ้นะ แล้วก็ใส่ใส่กระจังครอบใบไปเลยนะ ใส่กระจังครอบใบไปนะปลอดภัยไว้ก่อนนะใส่กระจังก่อนนะก่อนทดลองนะ เอาฝาครอบกลับใส่กลับเข้าที่เดิมก่อนนะ ป้องกันอันตรายนะเกิดมันหมุนผิดพลาดขึ้นมาใบมันหลุดแตกมานะมันจะโดนตัวโดนหน้านะช่างทวีปก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครอบไปเลยนะครอบไปเลย นะ ล็อกเลยนะนี่นี่เห็นไหมเข็มขัดล็อกนะล็อกเลยโชว์เอาละ เอาละล็อกเรียบร้อยแล้วนะช่างทวีปล็อกเรียบร้อยแล้ว อ้าวนะเดี๋ยวช่างทวีปจะเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปใหม่สินะ แล้วดูซิว่าจะมีเสียงอีกไหมนะเอาเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะเอากด speed เบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่ง เอาหมุนแล้วเนี่ยหมุนแล้วนะหมุนแล้วไม่มีเสียงแล้วเห็นไหม นะ ไม่มีเสียงแล้วไม่มีเสียงแล้วนะเอาเบอร์สองได้เบอร์สอง นะเบอร์สองเบอร์สอง อ่าเบอร์สองก็หมุนนะ ไม่มีเสียงแล้วนะไม่มีเสียงแล้ว เบอร์สามซิเบอร์สาม อ่านะนี่ตัวสามก็เย็นเจี๊ยบเลยนะเย็นเจี๊ยบเลยไม่มีเสียงแล้วนะ โอเคนะก็สันนิษฐานได้ว่าใบหลวมนะใส่ใบไม่สุดแล้วไม่มีจุกล็อกใบนะเกิดอาการเสียงดังเอียดเอียดเลยนะช่างทวีปใส่จุกไปแล้วนะจุกล็อกใบก็เรียบแล้วนะโอเคนะขอบคุณมากครับ